ผมมี DJI Pocket 3 อยู่ตัวนึงนะครับ แล้วก็มันมีอาการจอเด้ง เราก็เลยต้องเอามาซ่อมครับ สถานที่ซ่อมคือตรงนี้เลยครับ อาคารชำนาญเพ็ญชาติพระราม 9 นะครับ บรรยากาศข้างในตึกมันก็จะดูเก่าๆหน่อยนะ แต่ว่าอยู่ชั้น 2 นะ ลองเดินขึ้นมาครับ แล้วก็มาให้เขาซ่อมดูครับ นี่เลย ศูนย์ DJI ครับ หลังจากนั้นก็รอครับ รอประมาณ 2 สัปดาห์ เขาบอกว่าเสร็จแล้ว นี่ก็เลย test ให้ดูเลย จอไม่เด้งแล้วนะ ตอนแรกจอเด้งใช้มาปีกว่าๆครับ แล้วก็มีอาการจอเด้ง ทนุถนอมมาหน่อยนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเปราะเหมือนกัน ต้องเบามือนิดนึงนะครับ ใครที่มี DJI Pocket 3 ส่วนค่าใช้จ่ายโดนไป 3,210 บาทครับ และจะรับประกันให้ 1 เดือนหลังจากการซ่อมนะครับ
ได้มาแล้วนะ DJI Pocket 3 อาการจอเด้ง ใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ได้เครื่อง ก็จริงๆแล้วเขาบอกผมว่าประมาณ 2 เดือนด้วยนะ ก็ตอนแรกจะมาขอเอาคืน ถามเขาว่ามันเป็นยังไงบ้าง อาการเป็นไงบ้าง ได้ซ่อมได้ดูอาการหรือยัง ไปเอามาเขาบอกว่าช่างกำลังซ่อมให้อยู่ แล้วก็มารับได้เลย ก็เฉลี่ยแล้วจากที่นับวันที่ส่งศูนย์กับวันนี้ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ ถือว่าโอเคนะ ค่าใช้จ่าย 3,210 บาทครับ อาการจอเด้งแล้วก็ช่างแกะมาจะเห็นว่าข้างในเนี่ยมีคราบของเหลวครับ เขาถ่ายให้ดูเลยว่าแบบมันเป็นก้อนของเหลวเลย ซึ่งก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็ล้างให้ครับ เขาล้างให้ผมเรียบร้อยเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ไปใช้กันต่อ การถ่ายภาพของเราชีวิตช่างภาพมันคู่กับการเป็นหนี้มั้งครับ ถ้าเราไม่ได้แบบมีเหลือจริงๆ เราก็ต้องใช้ไปผ่อนไป แล้วก็ใช้ไปผ่อนไปหาประสบการณ์ไป เพราะว่าน่าเห็นใจอย่างหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่รู้สึกเซ็งที่สุดกับการเป็นช่างภาพ ผมมองว่าถ้าเราไม่มีเงินเราก็ยากจริงๆที่จะมีโอกาสได้จับอุปกรณ์ใหม่ๆ นอกจากว่าไปลงทะเบียนกิจกรรม หรือว่าลงทะเบียนเข้าคอร์สอบรมเลยแบบนี้ครับ เวิร์กช็อปฟรีตามค่ายกล้องอ่ะ อันนี้จะช่วยได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ใช้เท่าที่มีครับ ก็ตามสภาพตามศักยภาพ เท่าที่เราทำได้ และอีกอย่างหนึ่งที่เราบอกครับว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกชัตเตอร์ต้องมีค่าใช้จ่าย ทุกชัตเตอร์คือค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นครับ ช่างภาพเดินไปทางไหนมีแต่ค่าใช้จ่ายครับ เพราะฉะนั้นการคิดคำนวณรับเงินลูกค้าหรือการคิดคำนวณการว่าจ้างกับลูกค้าเนี่ยต้องคิดให้ดีนะครับ มันไม่ได้ว่าแค่ว่าเราทำงานเท่านี้เราโอเคแล้ว แต่ว่าพอรวมๆกันแล้วมันมีค่าสึกหรอ มีค่าใช้จ่าย มีอุปกรณ์เสริม มีค่าน้ำมัน มีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้คิดคำนวณกันสักหน่อยนะว่าการถ่ายภาพอะทุกชัตเตอร์มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็การที่จะโดนลูกค้าบีบให้น้อย เราสามารถเลือกได้ครับ ช่วงแรกๆการเริ่มต้นอ่ะ ผมว่าเราอาจจะต้องแบบเลือกไม่ได้ แต่ว่าพอวันหนึ่งที่เราเลือกได้แล้วเราจงเลือกนะครับ สวัสดีครับ